ว้าทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้า Pop Up Store ร้าน Haidilao ค่ะ ใครที่แบบว่าชอบความเร็วนะคะ แนะนำให้มาที่นี่นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มสั่งกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็จะมีออเดอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ เมนูนะคะจะเริ่มต้นที่ 19 บาท แล้วเขาก็จะไล่ไปเลยนี่ 25 บาท เลือกตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ก็จะมีเส้นบุก ลูกชิ้นแมงกะพรุน ถุงทอง ใส่ไข่ปลา เนื้อติดมันสไลด์สันคอหมูสไลด์หมู 3 ชั้นสไลด์ก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะจบกันที่กี่บาท แล้วนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีเมนูของทอดด้วย มีหมั่นโถทอดข้าวเหนียวทอดใส่น้ำตาลแดงหมูชุบแป้งทอด แล้วก็เกี๊ยวหมูทอดจ้ะใครที่นี่สั่งไปทานเล่นรอก่อนก็ได้นะคะ นี่ได้พวงกุญแจด้วยค่ะ ทุกคนน่ารักมากเลยหม่าล่า สันคอหมู สไลด์1ออมุก1ได้มาแล้วค่ะทุกคนหอมมากเลย นี่นะคะก็เป็นแบบว่าเมนูฉบับแบบรวดเร็วเร่งรีบไม่ต้องไปห้างค่ะ ก็ได้กิน Haidilao นี่ค่ะ มีข้าวเหนียวเลือดหมูที่เป็น signature ของ Haidilao ด้วย นี่ออหมุกค่ะ แล้วก็น้ำซุปที่เราสั่งนะคะ เป็นน้ำซุปสามสหาย อารมณ์ก็จะแบบน้ำซุปกระดูกหมูหอมๆฟินๆหน่อยทุกคน แล้วอันนี้มีถุงทองมาด้วย ถุงทองคนมีชีสด้วยค่ะ อร่อยเนาะกิฟถือว่าแบบว่าเป็นการแบบกินแบบฉบับรวดเร็ว
ใช่
ฉบับไม่ต้องไปห้างก็อร่อยได้กับ Haidilao เนาะ
จริงค่ะ
ก็มีทั้งแบบชาบูแล้วก็ของทอดเหมือนที่บอกไป แล้วก็มาซื้อก็ยังบางทีก็จะมีของขวัญให้ด้วยนอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องดื่มด้วยค่ะ ก็นี่น้ำลิ้นจี่ใครที่ชอบแบบว่าชาบูสไตล์แบบหม่าล่านะคะ ก็มากันได้เนาะที่ Haidilao Pop-up store ที่จุฬาซอย 5 ค่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ สาขาเดียวค่ะ
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ